หมายความว่าอย่างไร คุณเปิดขวดไวน์ตามสบาย นี่คือไวน์แดงที่มีค่าที่สุด จัดงานวันเกิดแบบง่ายๆ สามารถจัดงานทั้งหมดได้ ลูกของคุณ แต่ไม่มีค่าใช้จ่ายในการผ่าตัด คุณพูดว่ามันตลกไหม สวีจือเยเว่คุณไม่เลิกราสักที คุณจะสาปแช่งเสี่ยวเป่าจริงๆหรือ จะถึงเมื่อไหร่ ฉันรู้ว่าคุณโกรธฉัน แกล้งทำเป็นจนหลอกคุณ ถ้าหากเพราะเรื่องนี้ ฉันสามารถขอโทษคุณได้ ฉันจะจดทะเบียนสมรสกับคุณ ฉันจะให้เซอร์ไพรส์ที่ยิ่งใหญ่กับคุณ แค่คุณพาเสี่ยวเป่ามา ฉันสามารถให้อภัยคุณได้ ความผิดทั้งหมดที่ทำไป ฉันรู้ว่าฉันพูดอะไร คุณจะไม่เชื่อเลย เซินเฉิงเจียง ฉันปล่อยคุณไป คุณก็ปล่อยฉันไปด้วย ดีไหม ในชีวิตที่เหลืออยู่ เราไม่ต้องเจอกันอีกแล้ว เฮ้เฮ้ เซินซวงได้รับข่าวจากโรงพยาบาลแล้ว ยังไง เป็นยังไงบ้าง นี่ คุณพูด คนที่เกิดเรื่องคือคุณชาย นี่คือประวัติการรักษาของเขา ส Professor สวีสามารถขึ้นเครื่องได้แล้ว ดี
我没想到，你为了借钱给他，居然拿小宝当借口。许知远，小宝也是你的孩子，你为了把钱骗走，你诅咒小宝出车祸，你简直不可理喻。
你随便开瓶酒就是最名贵的酒，随手过个生日会可以整场全包，你的孩子却没有手术费。你说可不行？
เซินซวง ไม่มีอะไร โรงพยาบาลเข้าใจผิด คนที่เกิดเรื่องไม่ใช่ลูกชายของฉัน เป็นเด็กคนอื่น คนที่เกิดเหตุชื่อเหมือนเสี่ยวเป่า แต่เสี่ยวเป่าเป็นเด็กผู้ชาย ในประวัติการรักษานี้เป็นเด็กผู้หญิง โชคดีที่คนของฉัน ไปที่โรงพยาบาลก่อนเพื่อเปลี่ยนประวัติการรักษา แบบนี้ถึงจะปิดบังความจริงได้ แต่ฉันยังเป็นห่วง แม่ลูกคู่นั้น คุณช่วยฉันตรวจสอบต่อไป ตรวจสอบให้ชัดเจนว่าพวกเขาอยู่ที่ไหน ฉันจะไปเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับส Professor สวี ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ของสถาบันวิจัย ได้รับคำสั่งให้มารับคุณออกไป ไปยังเมืองหลงเฉิง การกระทำทั้งหมดของคุณต่อไป เป็นความลับ ห้ามเปิดเผยเส้นทางส่วนตัว ห้ามมาติดต่อกับผู้อื่น จนกว่าจะสิ้นสุดระยะเวลาความลับ คุณเข้าใจไหม เข้าใจตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ฉันจะทุ่มเทให้กับโครงการผู้ป่วยพืช โครงการวิจัยการกระตุ้นสมอง โดยมีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหา เพื่ออุทิศตนให้กับงานวิจัยของประเทศเรา ไปกันเถอะ ตามรายงาน สถาบันวิจัยเมืองหลงเฉิง ได้ลงทุนมหาศาลในการสร้าง โครงการกระตุ้นสมองผู้ป่วยพืช โครงการวิจัยได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการเมื่อเร็วๆนี้ นักวิจัยจะดำเนินการ กิจกรรมวิจัยที่เป็นความลับ โครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อให้การดูแลผู้ป่วยที่เป็นพืช คุณกลับมาที่เวทีที่เป็นของคุณอีกครั้ง สวีจือเยเว่และเสี่ยวเป่าอยู่ที่ไหน เธอพาเสี่ยวเป่าไปแล้ว คุณต้องรู้แน่ๆ สวีจือเยเว่หายไปไหนใช่ไหม ทำไมพี่สาวของฉันถึงเลือกที่จะจากไป คุณไม่รู้สึกชัดเจนในใจหรือ คุณลำบากมากแล้ว เศรษฐีอันดับหนึ่งของเจียงเฉิง แต่กลับอยู่เคียงข้างฉัน วันที่ทุกข์ยากเจ็ดปี นั่นเป็นแค่ความเข้าใจผิด ขอแค่เธอกลับมา ฉันก็สามารถอธิบายกับเธอได้ สับสนใจ พี่สาวของฉันไม่มีทางกลับมา ฉันก็ไม่มีทางบอกคุณ ที่อยู่ของพี่สาวของฉัน เรื่องมันเป็นแบบนี้แล้ว คุณอธิบายมากแค่ไหน ก็ไม่มีประโยชน์อะไร แล้วเสี่ยวเป่าล่ะ คุณไม่จำเป็นต้องพูดกับฉัน ที่อยู่ของสวีจือเยเว่ เสี่ยวเป่าก็เป็นลูกของฉันด้วย ฉันมองเขาเป็นสำคัญกว่าชีวิตของตัวเอง ฉัน ฉันมีสิทธิ์ในการรับรู้ คุณยังมีหน้ามาพูดถึงเสี่ยวเป่าอีกเหรอ คุณอย่าพูดถึงเสี่ยวเป่าต่อหน้าฉันเลย คุณไม่มีสิทธิ์ ฉันรู้สึกผิดกับสวีจือเยเว่ แต่ฉันเพียงแค่ ไม่เคยทำให้เสี่ยวเป่ารู้สึกขาดแคลน เขาเป็นลูกคนเดียวของฉัน เขาสำคัญกว่าชีวิตของฉัน ฉันต้องรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน แกล้งจนมานานเจ็ดปี เสี่ยวเป่าชัดเจนว่าสามารถมีชีวิตที่ดีกว่า แต่คุณกลับมองเขา ต้องทนทุกข์ ต้องอดอาหาร ช่วงวัยที่ควรจะไร้เดียงสา แต่กลับโตเกินวัย พอเลิกเรียน ก็ไปช่วยพี่สาวส่งอาหาร คุณคิดว่านี่เรียกว่ามิได้ทำให้ขาดแคลน เธอจริงๆ บอกคุณทุกอย่างแล้ว ใช่ ฉันรู้หมดแล้ว ฉันไม่เพียงแต่รู้ว่าคุณแกล้งจน ฉันยังรู้ด้วย คุณคิดว่าเธอเป็นคนที่ช่วยพี่ชาย ทดสอบเธอโดยเจตนา การซื้อบ้านเป็นเรื่องของฉันเอง แต่ฉันไม่เคยไปขอเงินพี่สาว ยืมแม้แต่สตางค์เดียว คนที่ช่วยพี่ชายเป็นเพียง ความคิดของพวกคุณ เป็นเพียงจินตนาการของพวกคุณ พูดได้แค่นี้ ไปให้พ้น เดี๋ยวก่อน ฉันสามารถอธิบายได้ คุณบอกฉันว่าเสี่ยวเป่าอยู่ที่ไหน คุณไปให้พ้น ไปให้พ้น ไปให้พ้น คุณบอกฉัน เสี่ยวเป่าอยู่ที่ไหน จะรีบไปไหนกัน หยุด พ่อ แม่ พวกคุณมาถึงกันหมดแล้ว เราถามหลิวชิงหนิง สวีจือเยเว่ไม่มีเลย ผ่านการทดสอบด้วยใจจริง ด่านสุดท้ายคือคุณโกง สวีจือเยเว่ไม่พอใจเลย เงื่อนไขในการเข้าบ้านตระกูลเซินของเรา แบบนี้คุณยังตั้งใจ เรียกฉันกับแม่ของคุณกลับมา เป็นพยานในการขอแต่งงานของคุณและเธอ โชคดีที่หลิวชิงหนิงมีวิสัยทัศน์ทำให้คุณและเธอจดทะเบียนสมรสปลอม ไม่เช่นนั้น ถ้าเธออยากกับคุณ สามารถแบ่งทรัพย์สินของคุณไปได้ครึ่งหนึ่ง สวีจือเยเว่ไปแล้วไม่เป็นไร แต่เสี่ยวเป่า เป็นสายเลือดของตระกูลเซินเรา ต้องไม่ถูกทอดทิ้ง คุณต้องพาฉันกลับมา ฉันกับสวีจือเยเว่ไม่ได้เลิกกัน เธอแค่ไม่สามารถรับได้ในช่วงนั้น ความจริง ถึงได้โกรธและพาเสี่ยวเป่าออกไป รอให้ฉันพาเธอกลับมา ฉันยังคงจะแต่งงาน นี่คือเรื่องของครอบครัวฉันเอง พวกคุณอย่าเข้ามายุ่ง คุณอยากจะแต่งงานกับเธอขนาดนั้นเลยเหรอ เธอยังไม่เข้าบ้านเลย ก็ให้เรามีการข่มขวัญขนาดนั้น การข่มขวัญแล้ว เรื่องนี้ฉันก็มีส่วนผิดด้วย เป็นฉันที่ทำให้แม่ลูกพวกเขาเสียใจเป็นคนแรก รอให้พวกเธอกลับมาก่อน ฉันจะชดเชย เธอ นี่ เด็กคนนี้ ช่างเถอะ แค่ชั่วขณะอารมณ์ แค่สวีจือเยเว่เธอออกไป ฉันไม่เชื่อ เฉิงเจียงมองไม่เห็นความจริงใจของชิงหนิง ตระกูลชิงหนิงนี้มีฐานะเทียบเท่ากับตระกูลเซิน รูปร่างและนิสัยก็ดี ถ้าไม่ใช่เพราะสวีจือเยเว่เข้ามาแทรกแซง เธอคงจะเป็นลูกสะใภ้ของตระกูลเซินไปแล้ว เซิน ถ้าไม่อย่างนั้นเราจะให้ชิงหนิงมาคุยกันสักหน่อย ตัดสินใจแทนเธอไปเลย ได้ คุณเซิน ตอนนี้สามารถยืนยันได้แค่ คุณนายออกจากเจียงเฉิงแล้ว แต่ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าไปไหน เหมือนกับว่าถูกตัดขาดจากร่องรอย อะไรคือการถูกตัดขาดจากร่องรอย ไม่มีความสามารถก็คือไม่มีความสามารถ สวีจือเยเว่เป็นคนธรรมดา เธอจะไปไหนได้ ออกไปจากที่นี่ สืบสวนต่อไป ใช่ ฉันไม่เชื่อว่าจะหาตัวเธอไม่เจอ กลับบ้านสักครั้ง มีเรื่องจะคุยกับเธอ มีอะไรให้ฉันช่วยไหม เฉิงเจียง วันนี้ ฉันกับแม่ของเธอจะตัดสินใจ กำหนดการแต่งงานของเธอกับชิงหนิง ให้เสร็จสิ้นภายในหกเดือน ฉันมีภรรยาและลูก เราได้ให้เธอทดสอบแล้ว สวีจือเยเว่เป็นเวลาเจ็ดปีเต็ม ถ้าเธอไม่ผ่านการทดสอบ เธอก็ควรทำให้ทุกอย่างกลับสู่สภาพปกติ เรารู้จักกับตระกูลหลิวเป็นอย่างดี ชิงหนิงยังคงอยู่ข้างเธอเสมอ เธอเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับลูกสะใภ้ของตระกูลเซิน ฉันถือว่าหลิวชิงหนิงเป็นน้องสาวเสมอ ไม่มีทางแต่งงานได้ แต่เฉิงเจียง ไม่มีคำว่าแต่ สองตระกูลของเราเป็นมิตรภาพกันมาตั้งแต่เด็ก เธอคือคนที่ฉันเห็นเติบโตด้วยตาของฉันเอง น้องสาว แม้แต่ครั้งแรกที่เธอฉี่รดที่นอน ฉันคือคนที่ช่วยเก็บกวาดความยุ่งเหยิงนั้น ฉันมีความรู้สึกต่อเธอทุกอย่าง ยกเว้นแต่ไม่มีความรัก เรื่องที่ไร้สาระแบบนี้ อย่าพูดถึงมันอีกในอนาคต ลุง ป้า เธอไม่ต้องรู้สึกไม่สบายใจ เธอคือคนที่ตระกูลเซินของเรา ลูกสะใภ้ที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด เฉิงเจียงตอนนี้ไม่เข้าใจ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่เข้าใจในอนาคต เขาให้ความสำคัญกับคุณมากขนาดนี้ เพียงแค่คุณตั้งท้องลูกของเขา เขาจะไม่ให้คุณมีสถานะได้ยังไง เด็กโง่ อะไร ลูก ชิงหนิง คืนนี้ คุณก็อยู่ที่นี่เถอะ เราได้ให้พี่เลี้ยง เก็บห้องของคุณเรียบร้อยแล้ว เซินเฉิงเจียง คุณแต่งตัวแบบนี้ มาที่ห้องของฉันทำไม เป็นลุงป้านั่นแหละที่ให้ฉันมา พวกเขาบอกว่า ให้ฉันช่วยให้คุณมีลูกด้วย คุณทำอะไร เซินเฉิงเจียง หรือว่าคุณไม่ต้องการฉันเหรอ เฮ้ เซินเฉิงเจียง วันนี้ ให้ฉันเป็นผู้หญิงของคุณเถอะ เซินเฉิงเจียง เซินเฉิงเจียง คุณหมายความว่าอย่างไร ใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อย ฉันจะไม่แตะต้องคุณ รีบตัดความคิดนี้เสียเถอะ เราเป็นพี่น้องกันอยู่ดี เดี๋ยวก่อน ฉันทำแบบนี้ต่อหน้าคุณแล้ว คุณจะอดทนได้เหรอ คุณยังเป็นผู้ชายอยู่ไหม เซินเฉิงเจียง ฉันไม่อยากให้คุณต้องทนทุกข์แบบนี้ ถ้าคุณกลัวว่าสวีจือเยเว่จะเข้าใจผิดหรือเปล่า งั้นฉันรับรองว่า เรื่องวันนี้จะไม่ให้เธอรู้ ก็ไม่จำเป็นต้องให้คุณรับผิดชอบ สบายดีไหม เฉิงเจียง ชิงหนิง ฉันเคยบอกคุณไปแล้ว ฉันไม่มีความรู้สึกกับคุณ ถึงแม้ว่าเดือนจะไม่อยู่ ฉันก็เป็นสามีของเธอ เป็นพ่อของเสี่ยวเป่า เป็นหลักการพื้นฐานของฉันต่อพวกเธอ หลักการพื้นฐานที่สุด คุณอย่าทำให้เปล่าประโยชน์เลย ฉันจะไม่แตะต้องคุณ แต่เซินเสี่ยวเป่ากลายเป็นคนไข้โคม่าแล้ว สวีจือเยเว่ก็ผิดหวังกับคุณอย่างสุดซึ้ง พวกเขาจะไม่กลับมาอีกแล้ว อะไรนะ คุณพูดว่าอะไร อะไรคือคนไข้โคม่า เซินซวง ฉันได้ตรวจสอบข่าวของคุณชายแล้ว เป็นคนของคุณหลิว เปลี่ยนเอกสารประวัติการรักษาของคุณชาย คุณชายจริงๆแล้ว เพราะอุบัติเหตุ กลายเป็นคนไข้โคม่า เอกสารประวัติการรักษา ฉันได้ส่งไปที่โทรศัพท์ของคุณแล้ว เป็นคุณที่เปลี่ยน เอกสารประวัติการรักษาของเสี่ยวเป่า ทำไม คุณรู้ดีว่า ฉันมองเสี่ยวเป่าว่าสำคัญกว่าชีวิตของตัวเอง เขาเกิดเรื่องทำไมคุณ ไม่บอกฉัน คุณยังพยายามหาวิธีปิดบัง แต่ฉันรู้ว่าเซินเสี่ยวเป่า เป็นคนไข้โคม่าเมื่อไหร่ มันก็สายเกินไปแล้ว ฉันไม่อยากแบบนี้ เหตุผลที่ฉันทำแบบนี้ ก็เพื่อให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้อง ฉันคือพ่อของเสี่ยวเป่า ฉันควรจะรู้ ทำไมคุณไม่บอกฉัน ทำไมคุณไม่บอกฉัน เกิดอะไรขึ้น เซินเฉิงเจียง คุณจะทำอะไรกับชิงหนิง พ่อ เสี่ยวเป่า เสี่ยวเป่ากลายเป็นคนไข้โคม่าแล้ว อะไร เพราะเธอปิดบังอย่างตั้งใจ ฉันไม่รู้ว่าเสี่ยวเป่า เพราะอุบัติเหตุรถยนต์กลายเป็นคนไข้โคม่า ก็ไม่รู้ เดือนเดือนออกจากเจียงเฉิง เป็นเพราะความผิดหวังต่อฉัน ฉันเชื่อคนผิด ฉันเชื่อคนผิด คุณ พ่อ เฉิงเจียง เฉิงเจียง